ทำเรื่องแค่นี้ไม่ได้ ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องบูชาเทพค่ะ เรื่องที่1ค่ะคือความมีเหตุมีผล บนโลกมนุษย์นี้ยังต้องใช้ความมีเหตุมีผลอยู่ ฝึกฝนตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน และเป็นคนที่ลงมือทำค่ะ ข้อที่3ค่ะ คือความกตัญญูสุดท้ายคิดดีและมีศีลค่ะ ทำเรื่องแค่นี้ไม่ได้ ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องบูชาเทพค่ะ วันนี้นะคะหลายคนเนี่ยจะเข้ามาหาครูด้วยคำถามที่ ครูรู้สึกแปลกครูต้องยอมรับตรงนี้นะคะว่าครูเป็นไม่ใช่เจ้าพิธี ไม่ใช่คนที่มีความรู้เรื่องของพราหมณ์เรื่องอื่นๆมากมาย แต่ครูเป็นคนที่ศรัทธาเทพด้วยหัวใจ ครูเป็นคนที่ศรัทธาเทพด้วยความรู้สึก ครูเป็นคนที่สัมผัสความเมตตาของท่านด้วยความรู้สึก ดังนั้นนะคะเวลาที่คนเข้ามาหาครูแล้ว มันไม่มีเหตุไม่มีผลมากๆ ครูจะรู้สึกว่าเอ๊ะ เราหรือเขานะ <laughs> เข้าใจว่ามันจะมีอารมณ์ว่าเราหรือเขานะที่มันไม่โอเคอะไรเงี้ยแต่ครู เข้ามาถึงจุดนี้ได้ครูเชื่อว่าครูก็ได้รับความเมตตาในระดับหนึ่งดังนั้นนะคะครูอยากบอกทุกคนว่าจริงๆลูกหลานเทพไม่ได้มีข้อห้ามไม่ได้มีอะไรที่ยากเย็นแต่ถ้าทำเรื่องแค่นี้ไม่ได้จริงๆคุณไม่ต้องบูชาเทพเพราะบูชาไปชีวิตคุณก็ไม่ดีขึ้นเรื่องที่หนึ่งค่ะคือความมีเหตุมีผลบนโลกมนุษย์นี้ยังต้องใช้ความมีเหตุมีผลอยู่ มันจะมีบางคนที่ flexible อะไรไม่ได้เลยหรือยืดหยุ่นอะไรไม่ได้เลยเช่น ถ้าจะบูชาเทพต้องจุดธูปเท่านี้ดอกเท่านั้นสมมุติ ไม่จุดธูปถือว่าไม่ได้ไม่จุดกำยานไม่ได้อะไรก็ตามแต่ครูค่ะเป็นคนหนึ่งที่เลิกจุดธูปแล้วเนื่องจากปัญหาเรื่องของสุขภาพครูเปลี่ยนมาใช้น้ำหอมขอพรดังนั้นเนี่ยเหตุผลของครูคือ 1 ถวายน้ำหอมถวายของหอมให้เทพ 2 คือใช้กลิ่นในการสื่อถึงองค์เทพครูคิดว่าเฮ้ยมันครบการมีเหตุมีผลเนี่ยค่ะสำคัญที่สุดในการบูชาเทพถ้าคุณบูชาเทพแล้วคุณไม่ใช้เหตุไม่ใช้ผลบนโลกมนุษย์เลยคุณเองจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ายึดติดเกินไปจนไม่มีความสุขในการบูชานะคะคนไม่มีความสุขบูชาไป ก็ทุกข์ค่ะ นะคะนี่คือข้อแรกนะคะข้อที่2ค่ะฝึกฝนตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันและเป็นคนที่ลงมือทำค่ะใครก็ตามที่ร้องขอองค์เทพค่ะแล้วนั่งรออยู่เฉยๆโดยไม่ลงมือทำอะไรเลยคุณเลิกบูชาเทพได้เลยเพราะคุณเองก็จะไม่ได้รับพระพรจากองค์เทพนะคะการที่เราบูชาองค์เทพเราเองต้องเป็นคนที่ลงมือทำอย่างตั้งใจเช่นเดียวกัน ข้อที่3ค่ะทำเรื่องนี้ไม่ได้ไม่ต้องบูชาเทพค่ะคือความกตัญญูถ้าคุณ ไหว้ผู้มีพระคุณไม่ได้ถ้าคุณกตัญญูต่อผู้คนที่เคยช่วยเหลือคุณไม่ได้ถ้ามีใครสักคนเคยช่วยเหลือคุณมาแล้วคุณทรยศหักหลังคุณทำให้เขาเสียใจคุณไม่ดีกับเขาคุณไม่ตอบแทนเขาคุณไม่ต้องบูชาเทพค่ะเพราะคุณไม่ได้มีสิทธิ์ในการมาขอพรองค์เทพเข้าใจไหมคะ เราต้องกตัญญูให้ได้ก่อนอย่างเช่นบางคนไม่เคยไหว้พ่อแม่เลยไม่ว่าคุณจะไหว้องค์เทพเท่าไหร่คุณก็ไม่เจริญค่ะเพราะคุณไม่กตัญญูไงคะนะคะต่อมาค่ะสุดท้ายถ้าทำเรื่องนี้ไม่ได้คุณไม่ต้องบูชาเทพค่ะเพราะบูชาไปคุณก็ไม่ได้รับพรคืออะไรคิดดีและมีศีลค่ะการคิดดีและมีศีลเป็นเขาเรียกว่าเป็นพื้นฐานในการรับพระพรเป็นพื้นฐานในการที่จะทำให้องค์เทพเมตตาเอ็นดูหรือองค์เทพประทานพรให้เราดังนั้นนะคะ การที่เราจะบูชาเทพค่ะคุณต้องเป็นคนมีเหตุผลคุณต้องเป็นคนที่ฝึกฝนและลงมือทำเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณและตอบแทนบุญคุณรวมถึงต้องเป็นคนที่คิดดีแล้วก็มีศีลด้วยถ้าทำได้แบบนี้นะคะไม่ว่าคุณจะร้องขอสิ่งใดองค์พ่อองค์แม่พร้อมประทานพรให้อย่างแน่นอนค่ะ